ของเขามันเล็กลงเยอะมากอย่างเห็นได้ชัดหลังจากหายแล้วก็มาวัดขนาดก็เล็กลงจริงๆอาจารย์ครับทำไมของผมเล็กครับอาจารย์บอกเลยนะครับว่าขนาดไม่ใช่สิ่งสำคัญเสมอไปแต่สาเหตุของทำไมถึงเล็กแบ่งคร่าวๆได้2สาเหตุด้วยกันนะคร่าวๆนะครับสาเหตุที่1มาจากกรรมพันธุ์นั่นเองพ่อแม่สูงก็มีโอกาสที่ลูกออกมาจะสูงแต่ก็ไม่เสมอไปแต่โอกาสสูงมากที่จะสูงถูกไหมครับฝรั่งมีลูกออกมาก็เป็นฝรั่งคงไม่เป็นเอเชียถูกไหมครับกรรมพันธุ์มีส่วนถูกไหมครับมีส่วนอย่างมากเลยด้วยนะครับนี่คือสาเหตุที่1นะสาเหตุที่2นะครับโรคบางโรคกระทบต่อระดับฮอร์โมนเพศชายทุกวันนี้มีโรคบางโรคนะครับผู้ชายเป็นแล้วไอ้นั่นมันเล็กลง สมาชิกได้ฟังข่าวโควิดไหมครับว่ามีผู้ชายหนึ่งคนเขาไปหาหมอนะครับที่ต่างประเทศนะแล้วเขาบอกว่าเขาเกิดมาจริงๆแล้วเนี่ยของเขาค่อนข้างใหญ่แต่ตั้งแต่เขาติดโควิดและรักษามาประมาณเนี่ยหลายเดือนเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยของเขามันเล็กลงเยอะมากอย่างเห็นได้ชัดหลังจากหายแล้วก็มาวัดขนาดก็เล็กลงจริงๆวินิจฉัยมาคือระดับฮอร์โมนเพศชายนะครับลดลงไม่สมดุลเพราะโรคนั่นเองถูกไหมครับแล้วก็มีบางโรคซึ่งเป็นตั้งแต่เด็กๆอายุสูงขึ้นเรื่อยๆอายุมากขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ได้รักษาไอ้นั่นฟอหายไปเลยเคยเจอไหมครับนี่ก็มีถูกไหมครับดังนั้นแล้วเมื่อเรารู้สาเหตุนะครับเราจะได้แก้ไขอย่างถูกต้องคนที่เล็กแล้วมีสาเหตุมาจากกรรมพันธุ์เรารู้เราแก้ไขได้อาจารย์มีวิธีการแก้ไขเราต้องออกกำลังกายอวัยวะนั้นๆอย่างถูกต้องสม่ำเสมอมีวินัยศึกษาอย่างถูกต้องด้วยนะไม่ใช่ซีซัวนะคนที่พ่อแม่เตี้ยเกิดมาเขาเตี้ยแต่เขาก็สูงได้ถูกไหมครับเพราะว่าเขาเล่นบาสเล่นอะไรถูกไหมครับเขาพยายามออกกำลังกายมันก็ช่วยได้ไม่มากก็น้อยแต่เราต้องทำถูกไหมครับแก้ไขได้นะครับอ่ะยกตัวอย่างอีกคนที่เล็กสาเหตุมาจากโรคเราก็รู้ว่าเราเป็นโรคอะไรเราไปหาหมอเราก็แก้ไขโรคนั้นๆแล้วเราก็เข้าใจว่าแก้ไขโดยการที่เราจะทำให้ระดับฮอร์โมนเพศชายมันสูงขึ้นและสมดุลโรคนั้นๆก็หายไประดับฮอร์โมนเพศชายแล้วก็กลับมาไอ้นั่นมันก็กลับมาอยู่สภาพที่ควรจะเป็นถูกไหมครับแค่นี้เองงั้นแล้วนะครับสมาชิกที่คิดว่าเล็กไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องท้อแท้ทุกอย่างมีทางแก้ไข นะครับยังไงก็ปรึกษาได้อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วยินดีมากๆเลยที่คำปรึกษาอาจารย์มี case study เยอะอาจารย์แนะนำได้โดยวิธีธรรมชาติจะให้อาจารย์แนะนำโดยวิธีไม่ธรรมชาติก็ได้อาจารย์ก็รู้แต่อยากให้ทุกคนฝึกแบบธรรมชาติก่อนเพราะจะดีต่อสุขภาพโดยรวมด้วยถูกไหมครับสรุปขนาดไม่ใช่สำคัญไม่ใช่ทุกสิ่งโอเคนะครับครับสวัสดีครับ